ยอดทิ้ง
ทำไมล่ะครับ
ให้มันจะได้เลี้ยงลูกมัน
อืม
มันดีตรงนี้ น่าจะประชุมเลยไม่ได้เข้าบ้านเลยไม่รู้อะ โหลด เหี่ยวโดยไม่มี2-3 วันเหี่ยว ไปเลยนะครับ เขาบอกว่า
มันแรงไหมครับตาปีเนี่ย
ปีที่แล้วนี่แรงจะสิอดน้ำนะ
ตาปลูกแตง
ขายได้ทุกปี ถ้าไม่เป็นโรคปีนี้ก็ได้หลายหมื่น มันไม่ไหวมันใส่น้ำมากกว่ากัน เขาปลูกก่อน ฮะอันนี้ถ้ามันเกิดตรงไหนนะมันสิลามไปเลย เหมือนกับปลูกนาปัง ทุกปีแต่3-1 ปีนึงก็7-8 หมื่นนะครับลงทุนก็20,000
อืม
หมายนามสกุล
งามสิริครับ เขาปลูกก่อน ฮะอันนี้ถ้ามันเกิดตรงไหนนะมันสิลามไปเลย11ครับ
ปี อันนี้หมู่อะไรนะ
หมู่2ครับ หมู่2ดอน3 ไร่ครับ
อืม
3 ไร่
เราลงทุนเยอะไหมฮะ
ลงทุนนี่ก็เกือบ20,000ครับทั้งเมล็ดพันธุ์ทั้งปุ๋ย ทั้งยาไอ้อะไรยา ปุ๋ยเคมีอ่ะ
อืม
ครับปุ๋ยเคมี
มันรายได้เป็นยังไงมาดีลการทำนาไหมครับ
ก็ดีกว่านะครับ แล้วก็ต่อ พูดถึงการ ทำนาต่อไร่ก็ทำแตงโมดีกว่านะครับ
อืม
ครับ
เราลงทุนไปเท่าไหร่ครับตอนเนี้ย
ประมาณ 18,000นะครับ
ถ้าเกิด
18,000 ทั้งรวมทั้งไถด้วย
ผลผลิตมันออก ถ้าผลผลิตมันออกเต็มเม็ดเต็มหน่วยมันจะขายได้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ 80,000 ถึง 90,000นะครับต่อไร่
อืม ระยะเวลา
ไม่ต่ำกว่า20,000ไร่หนึ่ง
อืม
ประมาณ
ระยะเวลาปลูกนานไหมฮะ
6 วัน 65 วันสุกครับ
อืม
65 วันไม่เกิน65 วัน นะครับ